มากูไม่ไหวละ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งอะเมาหลอนไอ้เหี้ย
เออ พี่เนมผมฟื้นจากความตายแล้วพี่
ดูเมาส์กูดิคนดูมึงดูเมาส์กูดิ ลองดูอีกที มึงลองดูอีกที
ศรรามโนหนึ่งครับ ใช่ครับผม
เอ็น เอ็น เจ
พี่พี่เนมพี่พี่พี่สั่งลาบได้นะพี่พี่สั่งลาบได้นะแถวนี้มีคนขายลาบ
พอจริงละ
อุ้ยมาเงียบว่ะ
คอตึงพี่คอแอคคอแอคโกโชว์ตึง เท่าไหร่ของเขาวะน่ะกระโดดเป็นจิงโจ้เลยกระโดดเป็นจิงโจ้เลย เอาเฮ้ย
เก
สวยพี่เนมิ
นซ้ำเลยครับซ้ำ
เขาก็จะพูด
เอ้า
เลยครับซ้ำเลยครับ
ตายแล้วเหรอ อันนี้อันนี้อันนี้ เอ็ม เอ็น เจ ล้มแล้วเหรอครับอ๋อ
ซ้ำเลยแล้ว
คือไม่อยากคือไม่อยากจะเอาจริงเลยอะครับเพราะถ้าเอาจริงแล้วเสียหน้าเขาขึ้นมาครับ
นะ
อ๋อครับเมื่อกี้